ปู่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร โคมบนฟ้ามันสวยดีเว้ย ปู่ครับ อย่าเพิ่งชมโคมครับ คุยกับกูก่อน
今年の消灯と花火は例年よりも凝っているように感じた。
เอ่อ ถึงจะบอกว่าปีก่อนๆ แต่กูเพิ่งมาเล่นแค่ปีเดียวเองนะ ก็คือปีที่แล้ว แล้วนี่เป็นปีที่สอง แต่ เอ่อ ว่าแต่กลับเข้าเมืองมาแล้วเหรอ เห็นออกไปเที่ยวซะตั้งกี่วันวะ สามสี่วันได้มั้ง ตั้งแต่วันที่สามป่ะ ที่ออกไปตรงโรงเตี๊ยมอ่ะ
諸所を巡り、数々の収穫を得た。
สี่ดิ เพราะวันที่สามอยู่ร้านหนังสือเออ
もしお前の意見を聞いていなければ、あれらの景色を見逃していただろう。感謝する、
อืม ไม่ต้องเกรงใจอะ
旅人よ。
ว่าแต่ดินแดนตัวเองแท้ๆยังเที่ยวไม่ทั่วเลยแล้วปู่อยู่มาตั้งกี่พันปีอะ
リーウェの美しさは常に心に染み渡るもの。単独では美しく、集団では壮大となる。その中にある深みは、自分の目で見なければ味わえないものだ。今のリーウェジュンは
ไม่ค่อยจะอวยประเทศตัวเองเท่าไหร่
昔よりもせわしなくしているが、祭りの時には皆遠方より家へ戻り、かまどを囲んで喜びを分かち合う。その道中で見る風景は、たとえ一瞬のものであっても、心を癒してくれるだろう。旅人、この美しい景色はお前のものでもある。この先もまだまだ長い旅路は続く。お前にはやるべきことがたくさんあるのだろう。だが、お前がリーユへ戻った時には、心安らぐような感覚を覚えてくれることを願っている。
โอ้ ขอบคุณครับ
緑の丘にかかる橋には雨が降り、冷たき林道には明かりが灯る。雲に輝く星のように、旅人が行く夜を照らさんこと。
โอ้ เพราะดีนะ เสียดายตะกี้มันไม่ค่อยคล้องจองเท่าไหร่ ไม่รู้ว่ามันเป็นกลอนลักษณะหนึ่งหรือเปล่า หรือว่ายังไง แต่ผมจับสัมผัสไม่ได้ แต่ว่าเอาแค่คำแปลไทยอ่ะ สวยงามดีนะ ประโยคสุดท้ายตะกี้ เฮ้ย ก็จบกันไปอีกปีสำหรับเทศกาลลอยโคม
穏やかな雰囲気、
ก็ปีที่สองแหละ อืม ถือว่าดีกว่าปีแรกเยอะอย่างที่บอกนะ
とても好きです。
ก่อนที่เราจะไปเข้ารายการทานุกิเถื่อนกันเป็นวันสุดท้ายเช่นกันนะ ก็ บรรยากาศมันก็ยังดีเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือของปีนี้ มันทำให้เรารู้สึกอบอุ่นหัวใจมากกว่าเดิม เพราะว่าแทนที่จะให้บทเซียวคนเดียวอะ เขาให้บทตัวละครทุกคนของหลีเย่อย่างเท่าเทียมกันและ คือทุกคนมีบทบาทของตัวเองหมด และแน่นอนว่าที่ชอบที่สุดก็คือเมียวเป็นนางเอก แน่ เอาแล้วก็ ได้แต่หวังว่า patch หน้า สองจุดห้า ที่เขาบอกว่าจะมีเออหน้าหรือ สองจุดหก สิพูดผิดที่ leak เขาบอกว่าจะเป็นเทศกาลเกี่ยวกับของอินาซึมะผมพูดแค่นี้แล้วกันนะเผื่อใครไม่ชอบฟัง leak เนาะ เอ่อพูดแค่ว่า สองจุดหก เนี่ย มันจะเป็นเห็นเขาบอกว่ามันจะเกี่ยวกับเทศกาลของอินาซึมะ
仕事
ก็คือ patch ถัดจากยาเอะไปอ่ะเนาะ
仕事がまだ終わってません。
ถัดถัดจากยาเอะไปที่เป็นที่เป็นตู้อายาโตะเออที่เรายังไม่รู้ว่าเอ่อตู้
休んでいいのでしょうか。
rerun ของ patch นั้นจะเป็นอะไรเนาะ ก็เห็นเขาว่ามันจะเป็นเทศกาลของอินาซึมะก็หวังว่า จะจำเออจะทำออกมาได้ ดีไม่แพ้กันนะไม่ใช่ว่าหลีเย่จะเป็นตัวแทนของประเทศจีนแล้วพี่แกเป็นเกมจีนแล้วจะอวยจีนอย่างเดียวนะไม่ได้นะขอต้อนรับสู่รายการทานุกิเถื่อนและแล้วก็มาถึงวันสุดท้ายวันที่เจ็ดยับจับเย็ดกันเออกันแล้วนะผมไม่น่าถวนปวนเลยเขียนจะติดเหลืองเออแต่มันก็น่าจะติดเหลืองนี่แหละดูจากสภาพอ่าเอาเป็นว่า วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Stormterror's Lair หรือก็คือรังมังกรของ Dvalin นั่นเองนะครับล่องสายลมพเนจร การเดินทางกับ Kichiboushi ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วล่ะก่อนหน้านี้คุณได้รับปากอิโรอิที่ขอร้องว่าให้พา Kichiboushi ไปฝึกฝนข้างนอกสถานีสุดท้ายให้ไปที่ Stormterror's Lair ก็แล้วกันและแล้วเราก็มาอยู่กันที่ อ่า teleport ที่ไร้ประโยชน์ที่สุด ฉันคิดอยู่นานมากเลยล่ะเอาเป็นว่าครั้งเนี้ยไปที่ Stormterror Lair แล้วกัน อืม teleport ที่โคตรไร้ประโยชน์ตรงนี้และดูเหมือนว่าจุด quest จะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะใช่ไหม กูว่าแล้ว แม่งไปอยู่นู่นเลยทางเข้านู่นเลย warp มันไม่เคยถูกที่เลย อ่ะไม่เป็นไร warp ใหม่ก็ได้ โหลด area เดียวกันไม่นานเท่าไหร่
โอ้ เมืองใหญ่มากเลยเย่ แต่ว่ารู้สึกวังเวงจังเลยจะมีเฮ้ยผีออกมาหรือเปล่า
เออตะกี้ตรงจงใจพูดผิดใช่ไหม ทะลึ่งนะเราอ่ะก่อนหน้าเนี้ยฉันกับ ซิก ดี เอ็น พร้อมเพื่อนร่วมทางอีกหลายคนนะเคยมาที่นี่เพื่อต่อสู้กับ Storm Terror ด้วยแหละถึงจะบอกว่าหลายคนเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีแค่ไอ้เฮียตี้เทพขี้เมากับคู่รักจินลุกเท่านั้นแหละนะนอกนั้นก็ไม่มีใครแล้วละส่วนคู่ก็ปล่อยให้เขาหนุ่มกันหนิงกันในเทพลมไม่ได้ทำเฮียเลยนะหน้าที่กูตลอดอะขนาดตัวต้นเกมก็ยังต้องแบกงานหนักแท้ๆนะเออเออนั่นนั่นคนที่แบกคือกูนะไอ้มอน
มังกรตัวที่ใหญ่ๆแล้วก็มีปีกบินๆมีฟันแหลมๆมาน่ากลัวน่ากลัวแบบนั้นนะ
อืมที่จริงก็ไม่ได้น่ากลัวกูยิงสองนัดก็แตกแล้วอะเวลาเล่นบอสรายสัปดาห์ Kichiboushi ยังจำรูปปั้นเทพแห่งลมที่อยู่ที่เมืองมอนสตัดก่อนหน้านี้ได้ไหมอะไอเทพไม่ได้เรื่องเฮียนั่นนะ
รูปปั้นเทพแห่งลมเทพแห่งความกากเหรอ
ก็รูปปั้นหินที่สูงสูงทั้งสูงทั้งยาวทั้งใหญ่อย่างนั้นยังไงล่ะ
อ่า จำได้จำได้ เมืองเทพแห่งลมใหญ่มากย ใหญ่
Stormterror ก็คือเพื่อนสนิทของเทพแห่งลมละแต่ก่อนเทพแห่งลมก็มาจาก เมืองแห่งนี้เหมือนกัน
ว้าวว้าวแต่ว่ามังกรเออร์ตัวใหญ่มากแล้วเข้ามาได้ยังไงกันน่ะ
อืม คำถามนี้คุ้นๆไหม เหมือนว่าตอน หนึ่งจุดศูนย์ ในเรื่องบทแรกนี่เคยมีคนถามมาก่อน อ่า เรื่องนี้ Paimon ดูเพราะเขาไม่ต้องเดินมาจากทางนั้นเหมือนพวกเราเพราะเขามีปีกใช่ไหมมอนตอนนั้นมึงเป็นคนถามแล้วก็โดนไอ้ตีตบหน้าไปใช่ไหม
Kichiboushi คิดออกแล้วล่ะมังกรเออร์บินได้เพราะว่าบินได้ก็เลยไม่ต้องเดินเข้ามา เป็นไง Kichiboushi ฉลาดหรือเปล่า
อีหน้าโมโหชะมัดเลยใช่สิมอนก็ตอนนั้นมึงเสือกถามอะไรโง่ๆไปโดยตี้ซัดกันไป ซัดแบบโง่ๆเลยว่าเอ้าก็มันมีปีกอะมันจะเดินเข้ามาทำหาแล้วก็บินไป ตอนนั้นไอ้มอนถามว่าถ้าใครจำเรื่องช่วงต้นเกมได้ถ้าไม่ได้ skip นะคือมอนมันจะถามไปว่า Stormterror ตัวใหญ่ขนาดนั้นแล้วเข้ามาที่ได้ยังไงไอ้เวนตี้ก็ตอบว่าเอ้าก็มันมีปีกกับเดินมาเข้ามาทำเหี้ยแล้วก็บินไป แล้วมอนมันก็เอ๋อไปสักพักหนึ่ง
ฮะดูเหมือน Paimon จะอารมณ์ไม่ดีอะทำไมอะมึงโง่อะ
อืมเรื่องนี้เอาไว้ว่าคุยกันดีกว่าเปลี่ยนเรื่องเถอะตอนนี้เรามาถ่ายรูปเป็นที่ระทึกกันก่อนดีกว่านี่ Kichiboushi อยู่นิ่งๆอย่าขยับดุกดิกดุกดิกนะ
โอเคโอเค Kichiboushi จะยืนดีๆนะ
คือยืนนิ่งสุดของมึงก็คือยืนเต้นเนี่ยนะ ควรจะชินได้แล้วแหละว่านิ่งของมันก็คืออย่างเงี้ยเนี่ยนิ่งของมันก็คืออย่างเงี้ย อืม เนี่ยนิ่งละ
ว้าวสวยมากเลยโคตรหล่อเท่เยี่ย
เอ่อ Kichiboushi เป็นไรไปอ่ะ
เมืองเนี่ยรกร้างมากรู้สึกเศร้านิดหน่อย บี จี เอ็ม มันก็โคตรเศร้าเลยเฮีย แค่วิ่งไปวิ่งมาฟังเพลงประกอบฉากน้ำตากูก็จะไหลไอ้สัตว์ ไม่รู้เพราะอะไรแปลกจังเลยนะ
เออเออก็ก็ก็อย่างนั้นแหละ จริงๆในเรื่องที่นี่มันค่อนข้างเศร้าอ่ะถึงแม้เราจะคลายปมและกู้เอ่อกู้วิกฤตของที่นี่ไปแล้วแต่มันก็ บี จี เอ็ม มันก็ไม่เปลี่ยนอยู่ดี ต่อไปเราจะไปใจกลางเมืองกัน ใช่ครับ ต่อให้เราจบในเรื่องตรงนี้ไปแล้วแล้วฟ้ามันจะใสแล้วพายุจะหายไปแล้วแล้วดาวลินจะถูกปลดปล่อยแล้วก็ตาม เอ่อที่นี่มันก็ยัง เพลงก็ยังเศร้าอยู่ดี ไม่ต้องวาร์ปแล้วกันดูเหมือนว่าใจกลางเมืองที่ว่าคือวิ่งไปน่าจะไวกว่า เพราะว่าต่อให้วาร์ปมาจากบนนู้นล่อนลงมาก็น่าจะกินเวลาไม่ต่างกันเอ้ยจิ้งเหลน บางคนก็ฟังแล้วเศร้าบางคนก็ฟังแล้วง่วง อ๋อนี่ไง ให้วิ่งมาตรงนี้
งา ลมแรงจังเลย
กำแพงพายุที่เนี่ยผ่านไปไม่ได้หรอกนะต้องเดินอ้อมไปน่ะจริงๆจะบอกว่าแต่ก่อนนะแรงกว่านี้อีกก่อนที่กูจะเคลียร์ในเรื่องไม่ไอมอนไม่ได้เคลียร์กูพิมพ์เคลียร์ Kichiboushi ค่อยๆเดินอ้อมไปทางด้านข้างตามพวกเรามานะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในเมืองนี้มีราชาผู้ยิ่งใหญ่อยู่คนหนึ่งเขาใช้สายลมถักตัวเออ
แต่ว่าถ้าเข้ามาไม่ได้แล้วออกไปไม่ได้แบบน่าจะไม่น่าเศร้าแล้วเหมือนกับถูกผนึกอยู่เลย
สุดท้ายนะนะคนในเมืองก็หลุดพ้นจากผนึกเหมือนกับ Kichiboushi แล้วออกกำแพงพายุได้ในที่สุด
เยี่ยมเลยแล้วหลังจากนั้นล่ะ
เฮ้ยเดินระวังด้วยทางที่เนี่ยลุ่มๆดอนๆไปหมด เอ่อ มัวแต่อ่านซับอ่ะมันไปไหนแล้ว ทางนี้เหรอ กูไม่เห็นตัวมันเลยเนี่ยมันเป็นไรวะ ไอ้วิ่งไปนู่นนี่คือ warp ไปง่ายกว่าหรือวิ่งไปง่ายกว่าช่างเถอะ คือจังหวะที่ Paimon มันพูดประโยคแรกอ่ะยิงนะ ที่มันขึ้นมาแบบสามบรรทัดอะผมไม่รู้จะอ่านไงให้ทันว่ะ อยากให้ซับมันอยู่นานกว่านี้นิดนึงอ่ะคือบางคนเป็นสาย skip ในเรื่องก็เออเข้าใจได้แหละแต่ว่าคือก็ dialogue มันก็วางมาดีแล้วไงมันก็ไม่ได้เกะกะลก interface ขนาดนั้น คือถ้าคนมันจะแบบว่าไม่เสียสมาธิจริงๆมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรไงผมก็เลยคิดว่าเออถ้ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ยสำหรับคนที่อยากอ่านในเรื่องจริงๆอ่ะช่วยทำให้ dialogue มัน อยู่นานกว่านี้นิดนึงได้ไหมหรือไม่งั้นก็ให้คนเลือก setting ไปเลยก็ได้ว่าเวลามันมี dialogue ปรากฏขึ้นมาบนกลางจออย่างเงี้ยคุณสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันอยู่นาน หรือสั้นหรือกลางอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปควรจะเป็นระบบที่ควรทำนะหลังจากผ่านไปนานมากๆ Stormterror เพื่อนสนิทของเทพแห่งลมได้ต่อสู้กับมังกรชั่วร้ายเพื่อเหี้ยอะไรก็รู้
เฮ้ยมังกรชั่วร้ายเทวหลอมือยักษ์หินนั่นตบหน้าแม่งอะ
เออเอาตามนั้นเลยก็แล้วกันอธิบายยากอะ
แล้วหลังจากนั้นล่ะเทวลงกับมังกรเออเลอร์ชนะหรือเปล่า
อืมชนะแต่ว่าถึงแม้ Stormterror จะชนะแต่ก็ได้รับบาดเจ็บตอนนั้นก็เลยต้องนอนพักอยู่
เยี่ยมมังกรเออเลอร์ปกป้องมอนสตัดเหมือนกับที่เจ้าปกป้องวงการปกป้องลีเย่
ว้าวเจ้าเด็กนี่ผมไวมากเลยละ
ตามเธอ
เออเออเหี้ยเอ้ย Stormterror หลายไปนานมากๆบนหอคอยที่สูงอยู่ตรงนั้น
เออมังกรเออเลอร์นางสัน
โอ้เหี้ยนี่กูน่าจะเลิกอ่านได้แล้วเพราะมันไม่มีทางอ่านทันน่ะ ผมให้ยองโอมาอ่านก็ไม่ทันอ่ะไอ้เหี้ยเอาจริงนะ คือกูลองนึกภาพนะสมมติสมมติเล่นๆนะสมมติว่าเอาแก๊งแบบว่า วาย ยู พี พี อ่ะพวกสายแรปโยอ่ะของไทยอ่ะเขามาอ่านใช่ไหมพวกที่แบบว่าสามารถแรปได้เร็วพูดได้เร็วอะไรเงี้ยแบบรัวลิ้นแบบ ต่อให้พวกนั้นมาผมมั่นใจว่าเอาสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อ่านไม่ทันหรอกเพราะว่าคือต่อให้เป็นพวกนั้นอ่ะ เวลาเขาจะแรปเพลงไหนสักเพลงแบบสมมติเขาคิดซิงเกิลใหม่ใช่ไหม แล้วก็คิดเนื้อเพลงใหม่ขึ้นมาได้แบบรีทง rhythm lyric ขึ้นมาได้อ่ะเขาก็ต้องซ้อมก่อนเว้ย คือเขาก็ต้องคิดเขาก็ต้องซ้อมเขาต้องแบบเรียบเรียงก่อนว่าเออเขาแต่งเนื้อเพลงอะไรขึ้นมาแล้วก็ต้องแบบเริ่มรัวแบบพูดแบบว่าอะไรนะยักษ์ใหญ่ย่ายักษ์เล็กและนองระยองละลาอะไรอย่างเงี้ยเฮียแค่นี้กูยังพูดลิ้นรัวเลยอะไรแบบเนี้ยคือเขาก็ต้องบอกว่าพูดพูดให้ชินลิ้นก่อนนะเออต้องจำบทให้ได้ก่อนแล้วเขาก็ค่อยมา ลงพื้นที่จริงตอนตอนร้องเพลงตอนแรปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่ใช่แบบว่า dialogue มันขึ้นมาปุ๊บแล้วเขาอ่านได้เลย เพราะงั้นการที่ dialogue มันจะขึ้นมาแบบอย่างเงี้ยทีเดียวหนเดียวแล้วจะให้อ่านให้ทันน่ะ ผมให้พวกนั้นมาอ่านมันก็อ่านไม่ทันเว้ย แต่ก็ไม่แน่เขาอาจจะอ่านทันก็ได้
แต่ว่าซิกเดียนกับ Paimon ต่อสู้กับมังกรเออร์เลอร์
ไม่ใช่หรอกนะ แต่ว่าพวกเราขึ้นไปกันก่อนเถอะกูอ่านไม่ทันเลยเฮียขนาดแม่งขึ้นมาแค่วรรคเดียวยังอ่านไม่ทันเลยอ่ะ จริงๆ warp เอาก็ได้นะเออ อันนี้อ่ะ ผมลืมไปแล้วว่ากำแพงลมมันอยู่ตรงไหนบ้างไม่ค่อยอยากบินซีซัวเดี๋ยวร่วง จะพยายามอ่านนะคือไม่อยากปล่อยให้มันเป็น airtime เว้นไว้ อีกนิดนึงก็ถึงแล้วล่ะ คือถ้าเกิดว่าปล่อยให้ซับมันขึ้นแล้วผมไม่อ่านอะไรเลย มันจะดูแบบดูเมินไปหน่อยไง พยายามอ่านนะถ้าเอาเท่าที่ทันแล้วกัน ผมพยายามอ่านให้เร็วที่สุดแล้วคือจริงๆผมเป็นคนอ่านหนังสือช้านะ ในที่สุดก็ขึ้นมาได้สักที วิวที่เนี่ยสวยมาก สวยกว่าข้างล่างเยอะเลยละ เนี่ยเธอดูนั่นสิ นั่นคือสถานที่ที่พวกเรามาน่ะ
Paimon ชอบที่สูงๆมากเลยเหรอ ตัวแค่เนี้ยชอบที่สูงๆอ่ะจะทำให้ตัวเองรู้สึกสูงใช่ไหม
อืม มั้ง เอ่อ เหมือนคนโง่กับควันนะนะ สำนวนนี้บอกว่าผมไม่รู้ดิ สำนวนมันไม่ใช่สำนวนไทยอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย บนที่สูงวิวมันสวยมาก และอีกอย่างอากาศก็สดชื่นกว่าด้วย
มังกรเออร์เลอร์นอนอยู่ในหอคอยเนี่ยเหรอ
อืม นอนอยู่ข้างในเนี่ยนานมากแล้วล่ะ ถึงแม้ว่า Six-D N จะเคยต่อสู้กับ Stormterror แต่ว่ามันไม่ใช่มังกรร้ายหรอกนะ แต่เพราะว่าเจอเรื่องเลวร้ายแสนเศร้า ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ยังถูกคนเลวหลอกอีก ดังนั้นก็เลยคิดว่าเทพแห่งลมไม่ต้องการมันแล้ว แล้วก็น้อยใจอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นน่ะ
หลังจากนั้นเหรอ อ่า Six-D N ยังจำได้ไหมอ่ะ เราได้ชำระเลือดพิษให้บริสุทธิ์ ระหว่างที่ทำการต่อสู้ยังไงแหละ แบบพิธีชำระซากุระศักดิ์สิทธิ์แต่แต่ง่ายกว่าเยอะ แต่ว่า แท่นต่อสู้ก็พังทลายลง เดิมทีพวกเราและเทพแห่งลมต่างก็ตกลงไปในสถานที่ที่มืดมิดและลึกล้ำนั่น
อ้าวน่ากลัวจังเลย แล้ว Paimon กับซีเอ็นทำยังไงอ่ะบินออกมาเหรอโคตรเท่เลยเยี่ยมมาก
เอ่อ จริงๆแล้วดาวลินช่วยพวกเราไว้ เพราะว่าปลุกหมอนั่นให้ได้สติทันเวลาแล้วก็เขาก็เลยบินลงมาช่วยพอดีอ่ะ
เด็กอะไรนะ ดีที่ย่อมาจากดิกเหรอ
ไม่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 ใช่นะ เอ่อดาวลินก็คือชื่อ Stormterror ไม่ใช่ D I C K Dick นะ Stormterror ก็มีชื่อเป็นของตัวเอง เหมือนกับ Kichiboushi Paimon แล้วก็ Six-D N ไง มันก็มีชื่อว่า Dvalin น่ะ ตอนแรก Dvalin ได้รับบาดเจ็บ และยังโดนคนเลวหลอกอีก มันโมโหมากๆเลย ไปก่อความวุ่นวายที่เมืองมอนสเตดยกใหญ่เลยล่ะ ทุกคนเลยคิดว่ามันเป็นมังกรนิสัยไม่ดี ก็เลยเรียกมันว่า Storm Terror หรือพายุฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ เอ้ย พายุที่น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นพวกเราก็เอาชนะคนเลวได้ แล้วก็ช่วยเทพแห่งลมชำระเลือดพิษที่ปนเปื้อนให้มันน่ะ พอถึงตอนนั้นมันถึงได้รู้ว่าเทพแห่งลมไม่ได้ทอดทิ้งมัน แล้วมันก็เลยหายงอนไง
อ๋อ บิ๊กเอ้ยมังกรเลยเลยก็เลยกลายเป็นคนดี
ใช่แล้วล่ะ ดังนั้นนะ ที่ Paimon พา Kichiboushi มาฝึกในที่นี่ ก็เพราะว่าต้องการจะเล่าเรื่องของ Dvalin ให้ฟังน่ะ พอ Kichiboushi โตขึ้น ก็อาจจะเจอกับเรื่องเข้าใจผิด ถูกทำร้าย หรือว่าเรื่องราวเศร้าๆแบบนี้ได้ แล้วก็อาจจะตกไปสู่ด้านมืดแบบอนาคินสกายวอล์กเกอร์ แต่ว่าจะต้องไม่กลายเป็นคนไม่ดี เพราะว่าสายลมอ่ะเปลี่ยนทิศได้เสมอ เพลงของ Big Ass เมื่อหลายปีมาแล้วตั้งแต่รุ่นยังประถมอ่ะ เคยฟังเปล่า เอ่อสักวันหนึ่งมันจะพัดไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าได้แน่นอน
ฮะ พูดเหี้ยอะไรวะ
เอ่อสำหรับ Kichiboushi คงจะเข้าใจได้ยากไปสินะ
ก็ดูมันจะเข้าใจนิดหน่อยแต่ก็ไม่เข้าใจมากๆเลย แต่ Kichiboushi รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเรื่องที่ Paimon และ Six-D N พูดอ่ะเพราะงั้นฉันจะไม่ลืมกันแล้วกัน
อืม งั้นก็ไม่เสียแรงที่ฉันใช้เวลานานนานคิดเรื่องนี้ขึ้นมา แต่ยังไงก็ตาม Kichiboushi ก็อย่าเล่นซนเกินไปจนถูกผนึกเอาไว้อีกนะ เอ่อ การฝึกฝนในครั้งนี้ของ Kichiboushi เองก็สิ้นสุดลงแล้วเหมือนกันนะ ไม่ต้องเสียใจไปนะต้องยิ้มเอาไว้ แบบเนี้ยอิโรอิถึงจะดีใจยังไงล่ะ เอาละ Paimon และ Six-D N ก็จะต้องทำหน้าที่สุดท้ายของไกด์ให้เสร็จเหมือนกัน ก็คือพา Kichiboushi กลับไปหาอิโรอิยังไงล่ะ งั้นก็ไปเถอะ ไอ้ทานุกิเถื่อน ไปกลับบ้านเรารักรออยู่ โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา เอ้ยมันต้องแก้เนื้อเพลงนิดนึง ปักใต้มันสองพยางค์อะผมขอคิดแป๊บนึงนะ ไม่งั้นต้องต้องแบบยังไงวะ โอ้โอ้ยนาซึมะบ้านเราเออมันต้องมันต้องเปลี่ยนจังหวะร้องนิดนึง โอ้โอ้ยนาซึมะบ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล จะไปไหนอินาซึมะบ้านเรา หรือจะเปลี่ยนเป็นป่าชินจูก็ได้นะ ป่าชินจูมันพยางค์น้อยกว่า แต่แต่ถ้าแบบว่าป่าชินจูบ้านเราอะไรเงี้ยวรรณยุกต์มันจะผันแปลกๆนิดนึงผมว่าอินาซึมะมัน work กว่า อ่ะโมแต่ แปลงเพลงก็วิ่งมาถึงไอ้เฮียตุ้ยนี่นาทีไอ้เฮียตุ้ยตื่น กูเอาลูกเอ้ยเอาเด็กมาส่งแล้ว เอียวโรกิเอ้ยเอียวโรกิเรากลับมาแล้ว เออกลับมาแล้วเหรอ Kichiboushi ผลลัพธ์การฝึกฝนเป็นไงบ้างล่ะ
อ่าชับชับชับปุ้ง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 แบบนี้เลย
เออ เฮียพี่เต้เอ็กเซนไฟไหม้เหรอ <laughs> เยี่ยมไปเลย วันนี้เรามีแตงโมเอ้ยเฮียไม่เกี่ยว เอ่อฟังไม่รู้เรื่องอีกแล้วอ่ะ Kichiboushi พูดอะไรอ่ะ พวกเรายังถ่ายรูปมาอีกเยอะเลยล่ะเนี่ยอิโรอิคุณดูสิ เอารูปถ่ายที่ถ่าย Kichiboushi ในช่วงเวลาที่ออกเดินทางไปด้วยกันที่ให้อิโรอิทีละใบทีละใบแล้วก็ให้เขาดูเปล่าไม่รู้อะวักสุดท้ายอ่านไม่ทัน ก็เป็นแบบนี้แหละพวกเราทำคำขอของอิโรอิที่ให้พา Kichiboushi ไปฝึกฝนในแปดสถานที่สำเร็จแล้วล่ะแปดที่เจ็ดวันนะเพราะว่าวันหนึ่งไปสองที่ ไม่ได้โกงนะบอกไว้ก่อน อืมสมแล้วที่เป็นคนที่ข้าชื่นชมไม่เลวเลยจริงๆถ้าพวกเจ้าเป็นทานุกิจะต้องเป็นบาเกะทานุกิที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงดังก้องแน่นอน บางทีรวมๆกันแล้วอาจจะแข็งแกร่งได้สัก ครึ่งหนึ่งของข้าล่ะ ฮะฟังดูก็ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นี่นาที่นี่โคตรอวยตัวเองเลยแม่ แต่ในเมื่อการภารกิจเอ่อเมื่อภารกิจเรียบร้อยดีแล้วพวกเราก็ควรจะกลับกันได้แล้วล่ะ เอาหน้าเอาหน้าอย่าเป็นแบบนี้สิ Paimon จะสอน Kichiboushi อีกเรื่องหนึ่งนะ เวลาที่บอกลาเพื่อนน่ะจะต้องยิ้มบอกลาถ้าทำแบบนี้แล้วก็ครั้งต่อไปที่จะเจอกันก็จะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นไปอีกยังไงล่ะ แบบว่าอย่าบอกลากันด้วยความเศร้าอ่ะ เอาเถอะไม่เป็นปัญหาอะไรยกให้เป็นหน้าที่ข้ากันแล้วกัน นี่ Kichiboushi บอกว่าเข้าใจแล้ว เอ้ยขนขาว เอ๊ะ หรือว่า เออ เราฟังที่เขาพูดไม่เข้าใจอีกแล้วเหรอคือมันอาหารมันหมดฤทธิ์แล้วเหรอ อาหารมีผลแค่เจ็ดวันเองเหรอวะเอ้ยแต่ก็นานอยู่นะ ก็ผ่านไปตั้งนานแล้วนี่หว่าไอหานี่กูให้มึงแดกตั้งแต่เจ็ดวันก่อนมึงพูดกับไอ้ทานุกิเถื่อนนี่เป็นภาษาคนรู้เรื่องตั้งเจ็ดวันกับบุญแค่ไหนแล้ว ผลลัพธ์จากอาหารบาเกะนานุกินะฮะจะหายไปหมดแล้วล่ะ เฮ้อ ถ้าข้าไม่ได้ถูกผนึกไว้ในก้อนหินแล้วก็ จะให้พวกเจ้าฟังสิ่งที่บาเกะนารุกิพูดเข้าใจได้ตลอดคงไม่เรื่องง่ายมากเหมือนกัน ฮึอะไรนะ อ้อได้เดี๋ยวข้าจะส่งต่อให้เจ้าเอง อ่า Kichiboushi จะตั้งใจฝึกฝน และเป็นบาเกะนารุกิที่ยิ่งใหญ่แบบข้าอิโรอิผู้นี้ เอ๊ะเจ้าเด็กนี่ พูดได้ดีนี่นะ <laughs> พูดได้ดีเหมือนข้าตอนยังเด็กเลยล่ะ อืมแบบนั้นขนขาวกับขนเหลืองไม่ต้องกินอาหารบาเกะนารุกิก็สามารถเข้าใจสิ่งที่ Kichiboushi พูดได้ อืมแล้วฉันจะรอนะ ไว้ครั้งหน้าจะไปฝึกฝนกับ Kichiboushi อีกอ่าสู้ๆนะหนู อ่ะเท้าเอวหอมอีกแล้วอย่าให้ใครผนึกเอาไว้อีกล่ะ ฮะ หมายถึงกูเปล่าไม่ไม่กูหมายถึงไอ้ทานุกิเถื่อนอ้าว ช่างเถอะ เห็นแก่ที่มนุษย์อย่างพวกเจ้าพา Kichiboushi เอาไปฝึกฝน ข้าจะไม่เอาเรื่องแล้วกัน เฮ้ย ถ้าพวกเจ้าเป็นบาเกะนารุกิก็คงจะดี โอ้แบบนั้นกูคงโดนสาปเป็นหินเป็นเพื่อนมึงนั่นแหละ เฮ้อ ก็ใช่อยู่ ไม่มีธุระอะไรก็รีบไป ข้ายังต้องสอนวิชาคาถา นินจาคาถาโอ้โหเฮเจ้า Kichiboushi อีก เดี๋ยววันนี้มันจะต้องเรียนวิชากระสุนวงจักร ฮะ วิชาเฮียนะ โอเค ก็เป็นอันว่าจบกันไปเป็นที่เรียบร้อย สำหรับอีเวนต์เล็กๆ ที่ให้ผลตอบแทนไม่เล็กเท่าไหร่ วันละ สามสิบ Primogem เจ็ด วัน ก็ถือว่าไม่น้อยเลย แล้วรู้สึกว่ามันได้จาก quest ด้วยมั้ง เออ มันมีสองต่อใช่ไหม คือมันได้จาก quest ตรงเนี้ยต่อหนึ่ง แล้วก็ได้จากตอนกดรับอีกต่อหนึ่งบ้าง ตะกี้ผมไม่ทันสังเกตว่าหลังจบ quest เราได้ด้วยหรือเปล่า เหมือนจะ เหมือนจะได้ปะ อืม คือถ้าได้ด้วยมันก็แสดงว่ามันไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่น้อยๆแล้ว ถือว่าเยอะอยู่นะ เจ็ดวันเนี่ย ได้หลายโลอยู่ สองสามโลอ่ะ อ่ะ ทีนี้เจ้า Kichiboushi ก็กลับไปยืนที่เดิมและ ยืนอยู่บนหัวไอ้รูปปั้นอ้วนเนี่ย คุยกับมันก็ไม่ได้แล้วด้วย ก็เป็นอันว่าจบกันไปกับอีเวนต์ สุด อบอุ่นหัวใจ ที่เนื่องจากว่ามันไม่มีดราม่าอะไรเราก็เลยถือโอกาส พากเป็นโดราเถื่อนมันซะเลยนะ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมก่อนที่เราจะมัวแต่พูดจะลืมมาเช็คตรงนี้ก่อน อ่ะ ก็โอเค เราได้รางวัลตอบแทนเป็นเพชร โมล่า แล้วก็ รูปปั้นทานุกิเออเออ เอาไว้ประดับบ้าน มันไม่ใช่ เดี๋ยวนั้นไม่ใช่แปลนด้วยนี่หว่า แม่งมันมาเป็นอันน่ะ คือแสดงว่ามันวางได้อันเดียวอะดิ โอ้ แล้วสรุปว่าที่หลายๆคนลุ้นกันว่าเฮ้ยอีเวนต์นี้สรุปว่าจะได้ไอ้ทานุกิตัวนี้มาเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าก็ไม่ได้ว่ะ มันไม่มีเซอร์ไพรส์เลย มันไม่เหมือนกับไอ้ตอน เอ่อ ไอ้ dungeon ไอ้ชายอ่ะ ไอ้ตอน patch สองจุดสองอ่ะ ผมลืมชื่อไปแล้ว ทหารผู้กล้าแดนพิเศษเออ ที่แบบว่าตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีรางวัลออกมาเป็นไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้จิบิที่มันลอยตามเราด้วยไง คือมันก็ไม่ได้บอกนะว่าจะให้ leak ก็ไม่บอกนะ คือใครตาม leak ก็จะรู้ว่า leak ก็ไม่ได้บอกว่าเนี่ยมันจะให้ชิกิโคโชมา ห้อยตามตัวเราได้ เดี๋ยวอันนี้คือถือว่าเซอร์ไพรส์ ก็คือ leak ก็ไม่บอก ตัวเกมก็ไม่ได้บอกเรามารู้ว่าตอนท้ายเลยว่าเอาได้นี่มาห้อยตามด้วย อันนี้ก็เราอุตส่าห์ลุ้นว่าเออมันจะให้ทานุกิมาเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า สรุปมันก็ไม่ให้ ก็เสียดายนิดหน่อย แต่ว่า โดยส่วนตัวผมไม่ได้อยากได้อยู่แล้ว แต่ว่าเห็นคนรอบข้างเขาอยากได้ไง อย่างดีมอย่างเงี้ย ที่เขามาดูผมเล่นก็เขาก็อยากได้ ก็ ออกจะผิดหวังนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว patch หน้าๆต่อๆไปมันอาจจะใส่มาแหละ ใครอยากได้ก็ลองเขียนแบบสอบถามมาแล้วกันเนาะ เพราะว่ายังไงซะ อย่างน้อยทีมงานเมียวโยมันแตกต่างกับทีมงานเกมอื่นๆ ที่เป็นเกมกาชาเหมือนกันตรงที่ว่า มันยังมีความรับฟังเสียงผู้เล่น มากกว่า เมื่อเทียบกับเกมอื่นๆ เพราะงั้นแบบสอบถามมาถ้าใครอยากได้อะไรก็ตั้งใจทำนิดนึงแล้วกันนะ หนึ่งเสียงของคุณมีความหมายครับ เหมือนเลือกตั้งแหละ หนึ่งโหวต มันวาลูอ่าโอเคก็ไม่พูดมากแล้วกันเพราะอีเวนต์นี้มันไม่ใช่อีเวนต์ใหญ่อะไรเนาะก็เป็นว่า ถือว่าสะใจอยู่สนุกผมรู้สึกสนุกนะกับการพากย์ไอ้เจ้า Kichiboushi แล้วแบบว่าไม่พากย์ธรรมดาแต่พากย์เป็นเสียงแบบทานุกิเถื่อนโดราเถื่อน <laughs> ก็โอเคสำหรับใครที่ ผ่านมาดูหรือจะตั้งใจมาดูก็ตามถ้าหากว่าดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจดูแล้วประทับใจ
日陰に寝転がると、大地の鼓動が聞こえてきます。
ตลกปกฮาหรือดูแล้วได้อารมณ์แบบไหนก็ตามเอาเป็นว่าถ้าดูแล้วชอบแล้วกันเออก็ ฝากกดไลค์กด subscribe channel ผมกันด้วยนะครับผม ใครที่ติดตามดูถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อ่ะก็จากลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ